คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย บริษัทบราเธอร์สมาร์ทจำกัดและภาคีเครือข่าย มอบชุดเครื่องนอนสนับสนุนเป็นกำลังใจ แก่บุคลากรการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม วัดพระธรรมกายมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Boon News วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boon News ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม หรือทาง Facebook Boon News ที วี ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เริ่มต้นกันที่บรรยากาศของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย บริษัทบราเธอร์สมาร์ทจำกัดและภาคีเครือข่าย ได้มอบชุดเครื่องนอนเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจ แด่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาณวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยพระราชกิติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี และภาคีเครือข่าย ร่วมกันมอบชุดเครื่องนอน หมอนและผ้าห่ม จำนวน ห้าสิบ ชุดตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นสาธารณสงเคราะห์ ให้กับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายนิติชัยวิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง และนางสาวกันตรัตน์เริ่มสูงเนิน นายอำเภอธัญบุรี ร่วมรับมอบอีกทั้งบริษัทบราเธอร์สมาร์ทจำกัด โดยพันตรีดรธนพงษ์จันทอง ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้มอบชุดที่นอนและผ้าห่มจำนวน สิบ ชุด หมอนจำนวน ยี่สิบ ใบ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เก้า ในโอกาสเดียวกันนี้ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยพระราชกิติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และพระมหาชิตฐานาชิโต เจ้าคณะอำเภอธัญบุรี ได้ร่วมมอบนิตยภัตหรือปัจจัยสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของพระสังฆาธิการเต็มเดือน เพื่อสมทบกับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ในการซื้อประกันคุ้มครองสร้างความมั่นใจ ประกันแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า คุ้มครองสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท เพื่อชาวปทุมอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเป็น เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นสาธารณสงเคราะห์อีกด้วยค่ะ
นี่เป็นพระดำริของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชที่มีต่อคณะสงฆ์ ที่ต้องการให้คณะสงฆ์นั้นได้มีบทบาทได้ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมเท่าที่จะพึงทำได้พึงปฏิบัติได้ ตามสมณวิสัย ในโอกาสนี้คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน เบื้องต้นก็ได้นำอาหารแห้ง โดยเฉพาะอาหารกล่อง <coughs> ไปมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ รักษาพยาบาล คือโดยเฉพาะอย่างนี้คือแพทย์สนามส่วนหนึ่ง และผู้ที่ป่วยส่วนหนึ่ง พร้อมทั้งได้นำ วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการ ฆ่าเชื้อ เช่นแอลกอฮอล์บ้างไปมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อนำไปประกอบหรือไปทำพิธีการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือช่วยในการฉีดป้องกันรักษา เชื้อไวรัส ดังกล่าวอย่างเช่นในวันนี้ ได้มอบที่นอนให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อไป ใช้ในโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคลองหกนี้ และพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็มีความตั้งใจที่จะช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในนามของคณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งเท่าที่จะช่วยกันได้ นั่นก็คือจะพร้อมใจกันเสียสละบริจาคจตุปัจจัย เพื่อทำหรือว่าเพื่อ ทำการประกันชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อ ฉีดวัคซีนนะป้องกันเชื้อไวรัสอีกส่วนหนึ่งด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กล่าวมานี้อยู่ในฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ที่คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ปฏิบัติไปตามพระดำริของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชที่ทรงมีพระดำริมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่คณะสงฆ์ทำดังกล่าวหรือปฏิบัติการดังกล่าวนี้นั้นน่ะก็เพื่อที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาครัฐอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะภาระ ที่ทางรัฐต้องรับ ไปนั่นปฏิบัติไปนั่นเป็นจำนวนมากหรืออย่างเรียกว่ายิ่งใหญ่เหลือเกิน สิ่งใดที่คณะสงฆ์พอที่จะช่วยได้เราก็คงจะไม่ทิ้งกัน แม้ยามที่เราทุกข์ยากลำบากบิณฑบาตไม่ได้ พี่น้องประชาชนเขาก็คิดถึงวัดคิดถึงพระ นำภัตตาหารมาถวายที่วัดนำปัจจัยมาช่วยค่าภัตตาหาร เมื่อเป็นดังนี้พวกเราทั้งหลายก็ต้องไม่ทิ้งประชาชน ยามใดที่พี่น้องประชาชนที่เขาดูแลเราในเรื่องปัจจัยสี่มีความทุกข์ยากลำบาก เราพอที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้อำนวยความสะดวกได้ก็ขอให้ช่วยกัน ดังเช่นที่เราปฏิบัติอยู่ในขณะนี้
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ
จามะ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
ติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะภะคะวะโต
โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมอนุโมทนาบุญออนไลน์เป็นจำนวนมาก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกล่าวคำอาราธนาศีลห้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต มาเส
พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร
ภะวะโต
พิธีถวายข้าวสาร
อานิ
พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผา
ภิกขุสังฆัสสะ
บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
หากัง อัมหากังทีฆะรัตตังทีฆรัตตังพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชน จะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ อย่างความรู้สึกปลื้มปิติให้เกิดขึ้นกับ
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระตัง
ทุกท่าน ที่ได้ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้
ทีฆรัตตัง
โดยทุกท่านสามารถร่วมพิธีถวาย
ทีฆรัต
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่เวลา
ทีฆรัตตัง
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้น
หิตายะ
หิตายะ
ไป ผ่านระบบ Zoom
สุขายข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ที่ดับเบิลยูดับเบิลยู
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดับเบิลยูดอทซูมศูนย์เจ็ดสอง
เพื่อประโยชน์
ดอทคอม
เพื่อ
คิลานเภสัชชานิ
สำหรับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ทางวัดพระธรรมกาย
คิลานะเภสัชชานิ แด่พระภิกษุสงฆ์
ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ขอพระภิกษุสงฆ์
สิบเก้า ซึ่งสาธุชนไม่สะดวกเดินทางมาทำบุญที่วัด
สาธ
ขณะที่พระภิกษุสงฆ์เองก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด
ุ
วิถีชีวิตใหม่ของชาวพุทธจึงทำบุญถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจึงได้นำแอปพลิเคชัน Zoom มาถ่ายทอดสด
คุณพนัสพรพัฒน์
ให้สาธุชนได้ร่วมพิธีดังกล่าว
ร่มโพธิ์
ภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
คุณ รุ่งชั่วเปรียบเหมือนการพายเรือ
โดยให้สาธุชนร่วมพิธีกรรมที่บ้าน
ตามกระแสน้ำย่อมสามารถทำได้โดยง่าย
เสมือนหนึ่งว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธี เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ
เพราะไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นำคณะสงฆ์และประชาชนทั่วประเทศ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สร้างขวัญกำลังใจและเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานฝ่ายสงฆ์ ได้นำคณะสงฆ์และประชาชนทั่วประเทศ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน และเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีการถ่ายทอดสดให้ประชาชนร่วมพิธีพร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์จำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม สำหรับพระราชทานให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำไปมอบให้กับวัดต่างๆ ที่ใช้เป็นสถานที่ในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวอีกด้วย สำหรับการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครั้งนี้เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคม เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ประชาชนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้พบการแพร่ระบาดในวงกว้าง และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ สร้างความวิตกกังวลแก่ประชาชน ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ซึ่งการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั้น เป็นไปตามวิถีของชาวพุทธที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจในยามทุกข์ยากค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีได้พร้อมใจกันมาปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญในพิธีจุดประทีปเนื่องในวันพระณธุดงคสถานชลบุรีค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือนหก คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญเนื่องในวันพระณธุดงคสถานชลบุรีโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม นำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย เพื่อให้ใจหยุดนิ่งพร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นประถมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อความดับทุกข์และพบความสุขที่แท้จริงนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปยังความสว่างไสวให้เกิดขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อแสงสว่างจากโคมประทีปได้ถูกจุดขึ้น เป็นดั่งประทีปธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ส่องกลางดวงใจของทุกคน หลังจากจุดประทีปแล้วทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งนับว่าเป็นภาพการทำความดีที่สวยงามและมีความปลื้มปิติที่ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันพระค่ะ ไปติดตามบรรยากาศงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญการศึกษาค่ะ โดยบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญ บูชาข้าวพระ ซึ่งสาธุชนบางส่วนก็ได้ร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยรับชมการถ่ายทอดสดช่อง จี บี เอ็น พร้อมกันทั่วโลก นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสด้วยความพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดพิธีถวายกองบุญการศึกษา โดยมีกัลยาณมิตรเกตนิสา กัลยาณมิตรกิติทัศน์วัสติเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านอาจารย์วิไลพร อาจารย์ปรีดาขำจิต ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกับรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรแก่สาธุชนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ คุณสุชาดาระยะอินก็นำภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เราไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายเทียน เพื่อใช้ในงานบุญวันวิสาขบูชา โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายเครื่องขยายเสียง โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิ่ง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตร ฉายรถี กัลยาณมิตรปณิชา ธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธีทั้งสามคณะจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ด้านวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน หก วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเนื่องในวันพระเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน ภายในงานได้ประกอบพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรการดาอาราบะ และกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมซึ่งตัวแทนเจ้าภาพคือกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปหน้าผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระอภิธรรมและพิจารณาผ้าบางสุกุลส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อแผ่ส่วนบุญนี้ไปให้แก่ผู้วายชน นอกจากนี้คณะพระภิกษุและสาธุชนทุกท่านยังได้ร่วมพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างแดนแม้แต่ละประเทศกำลังประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทุกท่านก็ยังช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสสั่งสมบุญทานศีลภาวนากันอย่างสม่ำเสมอค่ะและในช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่ว่าจะได้ร่วมกิจกรรมผ่านซูมกันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพบกับรายการ Unseen Marathon สองร้อยสามสิบห้า ประเทศกับพระอาจารย์ปรมัยธนิสโร รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เอ็ม เอส สแลช สี่ Meeting ไอ ดี เก้า หก เจ็ด สาม สาม สี่ สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ห้อง ดับเบิลยู เอ บี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแบ่งปันประสบการณ์จากอาสาสมัครฉือจี้วัดไต้หวัน มาเป็นอาสาสมัครวัดพระธรรมกาย รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู เอ บี สแลช สิบ Meeting ไอ ดี แปด เก้า สาม เก้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สี่ หรือ DMC ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช พี โอ สแลช สี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิการายการขุมทรัพย์จากพระไตรปิฎก โครงการพระไตรปิฎกศึกษา โดยพระอาจารย์วีรพงษ์นิมมโล ในเรื่องพุทธประวัติ ตอนกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช พี โอ สแลช ห้า Zoom ไอ ดี เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หนึ่ง Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สอง Meeting ไอ ดี เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ช่อง ดับเบิลยู เอ บี หนึ่ง ประเทศบังกลาเทศ พบกับการอบรมผู้นำเยาวชนพุทธนานาชาติ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู เอ บี สแลช หนึ่ง เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญรับฟังธรรมพิเศษ เรื่องกำเนิดดีเลย โดยพระอาจารย์เอกพลสุขะ โดยพระอาจารย์เอกพลสุขปาโล รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก้วเมืองเลย ดอท คอม สแลช ซูม Meeting ไอ ดี แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ และในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุ สามเณรและสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boon News ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม หรือทาง Facebook Boon News ที วี ค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ยัตถะอัฏฐาวหังสุตัง ศิลปะที่ศึกษาดีแล้วย่อมนำประโยชน์มาให้ค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ